ย่าจะต้มน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้กะปิ กับ น้ำตาลค่ะ เคี่ยวกะปิกับน้ำตาลก่อน ไฟอ่อนๆก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ปลาร้าค่ะ จะต้มไว้กินเองค่ะ เนี่ยปลาร้า ย่าจะต้มไว้กินเอง เคี่ยว ไฟอ่อนๆก่อน เคี่ยวน้ำตาลกับกะปิค่ะ <laughs> มี ซื้อมายี่สิบบาท <laughs> ก็มี เอใบมอนแล้วก็กระถินจ้ะ เอาไว้ต้มไว้กินเองเนาะ อืม แล้วก็ใส่ไปเลย หอมแล้วได้ที่แล้วค่ะ ใส่ปลาร้าเลยค่ะ นี่ ปลาร้าไปเลย ปลาร้าเจ็ดขีด ย่าชั่งแล้วเจ็ดขีด รสดี ใส่ลงไป แล้วแต่เราจะใส่น้อยใส่มากเนาะรสดีชูรสเนี่ย อืม ใส่ไปเลย มันนัวดี ใส่เยอะๆ เราเคี่ยวอันนี้ให้มันได้ก่อน ใส่เลยค่ะ นี่ซื้อมายี่สิบบาทใส่หมดเลย อืม นี่ ใบหม่อนกับกระถินค่ะ ใส่ไปเลย ใส่น้ำอีกก่อน ไม่มีน้ำปลาร้าไม่มีน้ำค่ะ ปลาร้ามีแต่ตอน ปลาร้าทำเองไม่ได้ซื้อมาจากตลาดค่ะ ใส่ขวดนึงเลย เคี่ยวอีกไง ใส่ขวดนึงเคี่ยวไว้ก่อน เคี่ยวให้มันแห้ง ลงไปอีก เดี๋ยวเคี่ยวไว้ก่อนค่ะ
หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้าน
ย่าต้มได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
แล้วก็ บ้านหลังสีเขียวๆเนี่ยนะครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
จุดแรกที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
น้ำแดงดีจังเลยนี่ น้ำแดง
แน่นอน ปิกอัพดีแม็ก
ใส่
จอดอยู่
ไอ้สับปะรด
เข้าไปตรวจสอบนะครับไปพบเศษดินบางอย่างบริเวณท้ายรถ้
แดงสงสัยแดงไอ
นะครับอันนี้ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าบริเวณจุดที่ขับรถเข้าบ้านแล้วก็ไปตามถนนหนทางมันมีดิน
อะไรเนี่ย กระถินนะเนาะ แล้วก็ใบหม่อน โอ้โหแม่ย่าชิมแล้วนัวดีจังเลย
อันนี้ เป็นไปได้ แต่ประเด็นที่ตามมาที่เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบต่อก็คือ
เดี๋ยวย่าย่าจะ ต้มต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้
หนึ่งสองเส้นอยู่ที่
ย่าเคี่ยวได้ ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะเนี่ย ชั่วโมงครึ่งแล้วทีนี้เขาเขาเริ่มเปื่อยมากแล้ว ถ้ามันเปื่อยดีๆเราเคี่ยวดีๆอ่ะมันจะนัวดีค่ะเพราะว่า เนี่ยใบกระถินกับ ก้านกระถินกับใบหม่อน เปื่อยหมดเลยค่ะ เนี่ยชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะเนี่ย ย่าว่าจะเอาอีกสักครึ่งชั่วโมง ให้มันให้มันเปื่อยดีๆ เปื่อยดีๆเราเคี่ยวได้ละมันจะนัวดีค่ะ จะนัวแบบ นี่เนี่ยเหมือนเราต้มน้ำปลาร้ากินนะเนาะถ้าต้มนานน่ะ มันก็จะนัวน้ำปลาร้า อันนี้ก็นัวเนี่ยเพราะว่ากระถินกระถินกับใบหม่อน มันเปื่อยหมดแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกสักครึ่งชั่วโมงเอาให้มันเปื่อยเลยให้มัน นัวนัว ค่ะ พอแล้วค่ะ ได้สองชั่วโมงแล้วค่ะ ย่า ย่าต้มไฟอ่อนๆค่ะไฟอ่อนๆได้สองชั่วโมงโอ้โห กระถินกับใบหม่อน เปื่อยดีจังเลยกระถินกับใบหม่อนไม่เห็นเป็นใบเลย <laughs> ใบหม่อนอ่ะ เปื่อยดีจังเลยอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้นัวดีจังเลยนะเนี่ย เราเคี่ยวได้อะเนาะ เคี่ยวได้แล้วมันก็ไม่เสียง่ายด้วยนะ เดี๋ยวเย็นแล้วเราก็ใส่นั้นไว้พอก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากรอง กรองใส่ขวดไว้ค่ะ มากรองกันค่ะ กรองตรงนี้เลย โอ้โหนัวดีจังเลย ย่าชิมแล้วนัวดีจัง ใส่อะไรก็อร่อยครับพี่เนี่ย ทิ้งไปเลยเราไม่ต้องเสียดาย จะกรองสองหนเอา กรองเสร็จแล้วค่ะย่ากรองเสร็จแล้ว นัวดีจังเลย เดี๋ยวเราให้เย็นพอเย็นแล้วเราก็กรอกกรอกใส่ขวดเลยค่ะ กรอกใส่ขวดนี้ค่ะเย็นแล้วกรอกกรอกใส่ขวด แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินนานๆเนาะครอบครัวเราไม่มีอะไรมาก แค่นี้ค่ะ ต้มไม่กินเองสบายอยากกิน เราก็กิน ขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่กดติดตามให้ตากับยาค่ะ